อาหารสำหรับสัตว์เลี้ยงโรคไต การเลือกอาหารที่เหมาะสมเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญในการจัดการโรคไตในสัตว์เลี้ยง อาหารจะช่วยลดการทำงานหนักของไต และส่งเสริมสุขภาพโดยรวมของสัตว์เลี้ยง การเลือกอาหารที่ถูกต้องจึงเป็นส่วนสำคัญของการรักษาในระยะยาว ควรเลือกอาหารสำหรับสัตว์ที่เป็นโรคไตอย่างไร โปรตีนต่ำและมีคุณภาพ สัตว์ที่ป่วยเป็นโรคไต ต้องการโปรตีนในปริมาณที่น้อยลง เพื่อลดการทำงานของไต แต่ควรเป็นโปรตีนคุณภาพสูง เพื่อช่วยรักษาสุขภาพของร่างกาย และให้การดูดซึมได้ดี ลดฟอสฟอรัส ควบคุมฟอสฟอรัส ไม่เกิน 0.2 ถึง 0.4% เพื่อชะลอความเสื่อมของไต เพราะฟอสฟอรัสทำให้ไตทำงานหนัก โซเดียมต่ำ โซเดียมมากเกินไป สามารถเพิ่มความดันโลหิต และทำให้การทำงานของไตแย่ลง เสริมกรดไขมันโอเมก้า 3 กรดไขมันโอเมก้า 3 มีประโยชน์ในการลดการอักเสบ และส่งเสริมสุขภาพไต ช่วยให้สัตว์เลี้ยงที่ป่วยเป็นโรคไต มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เสริมกรดอะมิโนและวิตามิน เพื่อช่วยฟื้นฟูไต เช่น แอลลีซีน แอลทีโอนีน วิตามิน B รวม วิตามิน C วิตามิน E โอเมก้า 3 และ 6 และกรดอะมิโนจำเป็น ช่วยฟื้นฟูและบำรุงเนื้อเยื่อ ลดการเสื่อมสภาพของไต ช่วยสนับสนุนการทำงานของไต ลดการอักเสบในร่างกาย ทำให้ไตฟื้นฟูได้ดีขึ้น โรคไตในสัตว์เลี้ยง เป็นเรื่องที่ต้องการการดูแลอย่างละเอียด การเลือกอาหารที่เหมาะสม จะช่วยให้สัตว์เลี้ยงของคุณมีชีวิตที่ยาวนาน และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ เพื่อให้สัตว์เลี้ยงของคุณได้รับการดูแลที่ดี และอยู่กับคุณได้นานขึ้น